สวัสดีครับพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับมัสยอดและรายการองค์ความรักนักบุญหลุยส์ครับ จากคำกล่าวของสมเด็จพระสันตะปาปาปิอุสที่ สิบสอง ได้กล่าวไว้ว่าขอให้เราทุกคนนั้นได้เดินตามแบบท่านนักบุญ Louis Marie กิยองเดอมองฟอร์ตในเรื่องของการมีจิตศรัทธาอย่างยิ่งที่จะทำให้มนุษย์ทุกคนเป็นคนดี ช่วยเหลือผู้ที่น่าสงสารกว่า เพื่อสร้างสันติภาพเกิดขึ้นในโลก เช่นเดียวกันครับ วันนี้แขกรับเชิญของเรา เธอคนนี้เป็นดาราชื่อดังที่ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักกันดี เธอมีความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ รวมถึงสัตว์ร่วมโลกด้วย วันนี้ข้อคิดดีๆของเธอ เกร็ดชีวประวัติของเธอ และที่สำคัญเกร็ดความรู้ ข้อคิดคุณธรรมที่จะนำเสนอสู่ท่านผู้ชมนั้น จะถูกถ่ายทอดโดยเธอผู้นี้ในช่วงสนทนาในช่วงต่อไปครับ และตอนนี้นะครับแขกรับเชิญช่วงองค์ความรักสู่องค์ความรู้อยู่กับเราเรียบร้อยแล้วครับ ขอต้อนรับคุณโฟกัส จีระกุลครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับต้องขอบคุณโฟกัสอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับโรงเรียนของเราในวันนี้ครับ ทุกท่านก็รู้จักน้องโฟกัสของเรานะครับในการเป็นนักแสดงนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กหญิงน้อยหน่านะในภาพยนตร์แฟนฉันนะครับ
ค่ะ
วันเวลาผ่านพ้นมาจนถึงกลายเป็นคุณโฟกัสในปัจจุบันนี้
ค่ะ
นะครับ ขออนุญาตถามว่าประสบการณ์วงการบันเทิงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้สอนอะไรคุณโฟกัสบ้าง
น่าจะเป็นเรื่องความอดทนค่ะ
อืม
ความอดทนเนี่ยสำคัญมากๆเลยกับการเป็นนักแสดงนะคะ เพราะว่าพอเรายืนอยู่ในที่แจ้งเนี่ยทุกคนก็สามารถพูดถึงเราได้เสมอ
อืม
ซึ่งมันก็ไม่ได้พูดถึงแค่แง่ดีทั้งทั้งหมดอะค่ะ มันก็จะมีในแง่ลบด้วย ที่คิดว่าการการเป็นนักแสดงให้กับเรามากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องความอดทนเลยค่ะ เพราะว่า
ครับ
หนึ่งคือเราต้องไม่ตอบโต้เขาอะค่ะ
อืม
อือฮึไม่ตอบโต้เขาแล้วก็ต้องเลือกที่จะอดทนหรือไม่ก็มองข้ามไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สำหรับการเป็นนักแสดงของกันเนี่ยมันเหมือนทำให้เราเรียนรู้ว่าเฮ้ยเราอยู่ตรงที่แจ้งถึงเราจะพูดอะไรไปมันก็จะส่งผลกับทุกๆคนเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะอือ
ค่ะ
ครับอืม
ฮึ ค่ะ
อยากจะทราบว่าแล้วเอ่อคุณโฟกัสเนี่ยมีความใฝ่ฝันไหมคะอ่าในการที่จะแบบว่าทำตามใฝ่ฝันหรือมีความใฝ่ฝันอย่างไรแล้วเราจะมีแนวทางยังไงในการที่จะมุ่งไปสู่เป้าหมายของเราหรือความฝันของเราอะค่ะ
อืม
ก็ฝันว่าอยากเป็นนางงามค่ะ
ค่ะ
นางงาม อืม
คือมันเป็นความฝันวัยเด็กค่ะ เหมือนเราอยากไปยืนอยู่จุดนั้น แล้วก็ <coughs> ได้พูดสิ่งดีๆให้คนอื่นเขาฟังอะไรเงี้ยหรือเป็น
อืม
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทางที่ดีนะคะ
ค่ะ
มากขึ้นอะไรเงี้ยเหมือนเราอยากอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็พอโตขึ้นมาก็ไม่ได้เป็นนางงามกลายเป็นดาราแทนนะคะ
ครับ อืม
ก็ก็ยังไม่ไม่ไม่เป็นเหมือนพอเลยจุดที่โตขึ้นมาแล้วแล้วได้เป็นนักแสดงแล้ว ลึกๆความฝันของกันก็คือจริงๆคืออยากเป็นเหมือนนักสังคมสงเคราะห์อะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือ
อืม
ค่ะ
ความฝันที่พอโตขึ้นมานะคะแต่ถ้าเอาหลักๆแล้วทำไมถึงอยากเป็นนักเอ่อสังคมสงเคราะห์อะไรเงี้ยจริงๆเป็นคนที่อยากเป็นจุดเล็กๆในการเปลี่ยนแปลงอะไรสัก
ความฝัน ครับ
ค่ะ
อย่าง
อืม
ได้ช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งหรือทำให้ทำให้ชีวิตใครหรือทำให้อะไรดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอยากเป็นส่วนหนึ่งตรงนั้นเสมออยู่แล้ว
อืม
แต่พอเรามานั่งคิดพอโตมาก็คิดได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะไม่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งไหนหรือทำอาชีพอะไรอ่ะเราก็ทำเราสามารถทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
อืม
โอเคไม่เป็นตามที่ฝันก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้เราก็ทำได้เท่าที่เราทำได้ตอนนี้ก็พอค่ะ
โอเคครับ คุณโฟกัสบอกว่าอยากจะเป็นนักสังคมสงเคราะห์ แล้วในชีวิตจริงของคุณโฟกัสนะครับ เคยได้มีโอกาสสงเคราะห์ใครเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
จริงๆช่วยเหลือมีช่วยเหลือเด็กๆบ้างแต่ที่จะชัดมากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องการช่วยเหลือแมวค่ะเพราะว่าเป็นคนเก็บแมวจรมาเลี้ยงที่บ้านค่ะ
อืม ครับ
ก็จะประมาณสิบหกตัวแล้ว
สิบหก ตัว
แล้วก็จะพยายามรณรงค์ค่ะให้คนให้คนรอบๆตัวเนี่ยถ้าอยากมีสัตว์เลี้ยงก็อยากให้เขาไปเก็บมาหรือไม่อยากให้ซื้อมาค่ะเพราะปัจจุบันนี้คือสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของแล้วก็ไร้บ้านเนี่ยเยอะมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยการที่เราจะช่วยช่วยช่วยสังคมได้ก็คือการที่นำพวกน้องๆพวกเนี้ยมาเลี้ยงที่บ้านแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับเขาให้บ้านแก่เขาอะไรเงี้ยค่ะ
<chuckles> ครับ อืม อืม ผมเห็นคุณโฟกัสเนี่ยทำงานเยอะมากเลยครับ เวลาที่คุณโฟกัสเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานเนี่ย ต้องการสร้างความผ่อนคลายให้ตัวเองอะครับ คุณโฟกัสมีวิธี อ่า ผ่อนคลาย รีแลกซ์ยังไงบ้าง อืม
อืมชอบเล่นเกมค่ะ
ชอบเล่นเกม อ
อืม
ใช่ค่ะดูเป็นผู้หญิงดูไม่น่าจะค่อยเล่นเกมเท่าไหร่แต่ชอบเล่นเกมมากๆค่ะ
า ดได้ข่าวว่าเป็น Gamer ด้วย
ใช่ค่ะ
อา งั้นพูดถึง Gamer นะครับ เด็กหลาย ๆ คนอาจจะแบบตาลุกวาวขึ้นมาเลย เพราะหลายคนก็ชอบเล่นเกมเหมือนกัน
ค่ะ
อยากให้คุณโฟกัสช่วยบอกหน่อยว่าการเล่นเกมในทัศนะของคุณโฟกัสเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้าง
ค่ะ ถ้าถามว่าประโยชน์อะไรที่ได้จากตรงนี้คือหนึ่งบอกเลยว่าถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ได้แบบเติมเงินอะไรในเกมนะคะประหยัด
ค่ะ
ครับอืม
ค่ะ
อืม
ประหยัดแน่นอนเพราะว่าไม่ต้องออกไปใช้จ่ายตรงอื่นนั่งอยู่ตรงนี้และอันที่สองคือมันฝึกสมาธิค่ะ
อืม
ทำให้เราเหมือนมีสมาธิกับการทำอะไรมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็จะมีข้อเสียเหมือนกันนะคะเอาจริงๆแล้วข้อเสียก็คือมันจะเกิดจากการแบบว่ามีการเขาใช้คำว่าหัวร้อน
ครับ อืม อืม
บ้างอารมณ์เสียบ้าง
อืม
ค่ะ
ซึ่งเกิดขึ้นกับคนอ่ะยิ้มมียิ้มข้างหลังกล้องคือยิ้มมันจะมีการหัวร้อนขึ้นบ้างค่ะ
<laughs>
ค่ะ
เพราะว่าจากการเล่นเกมมันอาจจะทำให้เกิดอารมณ์ฉุนเฉียวได้
อืม
แต่ถ้าเราแยกแยะอารมณ์ได้ก็เล่นได้ค่ะกันว่าไม่แทบจะไม่มีข้อเสียอะไรเลยค่ะอือฮึ
อืม คำถามต่อไปนะครับ มาสเตอร์ขออนุญาตนะครับ ถามแทนมิตรหมูแล้วกันนะครับคำถามนี้มิตรหมูฝากมาถามเลยโดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ
คุณโฟกัสคิดว่ายุคปัจจุบันเนี่ย อ่า แน่นอนเป็นโลกยุคดิจิทัลยุคใหม่แล้วนะครับ สังคมไม่ได้เป็นสังคมโบราณแล้ว
อือฮึ
แต่ผมถามคุณโฟกัสนิดนึงว่าการทำตัวให้เป็นคนสุภาพ นบนอบ ถ่อมตน ในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ย คุณโฟกัสคิดว่ามันยังจำเป็นอยู่ไหม เพราะอะไรครับ
กัดคิดว่าสำคัญนะคะ
อืม
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้คือต้องต้องขอบคุณแม่ด้วยค่ะ เพราะคุณแม่สอนมาตั้งแต่เด็กๆว่าให้ให้พูดจาดีๆกับทุกๆคนไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่
อืม ครับ
ซึ่งการรู้สึกว่าการพูดจานอบน้อมหรือการมีมารยาทอะไรพวกนี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นกับกับสังคมนะคะเพราะว่า
อืม ครับ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยการที่เราพอเราเริ่มพูดนุ่มนอบน้อมแล้วเนี่ย บางครั้งคำพูดที่มันดูรุนแรงมันอาจจะทำให้ดูเบาขึ้นได้เยอะเลย
อืม อืม
อืม
ครับ
นะคะ แล้วก็เหมือนทำให้คนที่เขารับฟังเราเนี่ยรับฟังเราได้ดียิ่งขึ้นจริงๆไม่ว่าจะเป็นอาชีพนักแสดงหรืออาชีพไหนๆก็ควรก็ควรมีตรงนี้ไว้อะค่ะกัดว่ามันสำคัญยังสำคัญแล้วก็จำเป็นกับสังคมอยู่ตอนนี้ค่ะ
อืม อืมนะครับ
ค่ะ
แล้วมัสยอดอยากให้คุณโฟกัสเนี่ยรบกวนช่วยฝากคุณธรรมข้อคิดให้กับน้องๆเยาวชนหรือผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ สักข้อหนึ่ง
กัดอยากฝากให้น้องๆทุกคนนะคะ รู้จักหน้าที่ตัวเองค่ะ ก็คือให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเอ่ออยู่ในหน้าที่ไหน แล้วก็ให้ตั้งใจทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็มีมีคุณธรรม
ครับ
มีจริยธรรม แล้วก็มีจรรยาบรรณในหน้าที่ของตัวเองค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับไม่ว่าเราจะเป็นคุณครู
ใช่ค่ะ
เป็นนักเรียน เป็นนักแสดง
ใช่
หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราทำหน้าที่ตัวเองได้อย่างดีที่สุด แน่นอนว่าผล หนึ่งแหละ ผลงานต้องออกมาดี
ค่ะ
สอง คือเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราได้ทำในสิ่งนั้นอย่างเต็มที่แล้วนะครับ
ค่ะ
อยากให้คุณโฟกัสช่วยฝากครับผลงานปัจจุบันนี้นะครับ เผื่อผู้ชมจะได้ติดตามกันได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็กัดมีละครอีกเรื่องหนึ่งกำลังถ่ายอยู่นะคะ
ครับ
ก็ฝากละครด้วยแล้วกันค่ะ ชื่อเรื่องว่ากระสือลำซิ่ง
กระสืออืม
อือฮึค่ะ แล้วก็ฝากเพจด้วยแล้วกันค่ะเพจโฟกัสจีระกุลนะคะ
ได้เลยครับ
แล้วก็ช่อง YouTube focusbabyhippo ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ วันนี้งานพิบาลโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับเราในวันนี้ครับ คุณโฟกัส จีระกุลครับ ขอบคุณครั
ขอบคุณค่
บ
ขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี วันนี้ทุกท่านก็ได้แง่คิดดีๆจากรายการของเราไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้ทุกท่านได้ทำความดีต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้างแล้วหรือยังครับ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับกับรายการองค์ความรักนักบุญหลุย สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว สวัสดีครับ
ทำยังไงให้เรามีความสามารถ
ค่ะ
คุณต้องเข้าหามัน ส่วนใหญ่มักจะมีคำว่าพรสวรรค์ พรสวรรค์บางทีส่วนใหญ่จะมาจากการเลี้ยงดูและส่งเสริม พูดได้ว่าเป็นคนที่มีหลากความสามารถทำความดีอย่างแท้จริงใส่ใจมันเหมือนที่ผมใส่ใจทุกคำพูดของผมที่พูดให้ทุกคนฟัง ความดีมันเป็นสิ่งที่ทำยาก ผมพูดจริงนะ